สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยเลขมงคลของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ชาวมีนนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน อันนี้หมอมีนอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่ดวงของคุณโดยตรงนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราทุกอย่าง ดูเป็นแนวทางเนาะไพ่อ่านสลับกันเป็น vice versa ได้มารับชมรับฟังกันค่ะThe Death ตกตำแหน่งปัญหาหนึ่งนะคะ แปลว่าปัญหาจะจบไป อะไรก็ตามที่คุณทุกข์ใจเสียใจและไพ่ The Judgment คือไพ่แห่งการสิ้นสุดหมดและ ซึ่งคนที่เป็นทำให้เราได้รับความทุกข์ใจนะคะ ตรงนี้นะ คุณก้าวออกมาจากสิ่งที่ดำมืดไปสู่สิ่งที่เป็น The Sun นะคะ คุณจะรู้สึกสบายใจ มีความสุข เริ่มอยู่ได้มั่นใจในตัวเอง อย่าลืมนะคะ ราศีมีนมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะคะ เหมือนราศีธนูนะคะ ตรงนี้ คุณเป็นคนที่ชอบหมอไม่ได้พูดแทนทุกท่านนะคะ หมอพูดถึงราศีมีนบางส่วนก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชอบไหว้พระชอบสวดมนต์ คุณเป็นคนมีครูบาอาจารย์ เป็นคนมีเซนส์ด้วย สิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจหรือศีลที่ไม่เสมอกัน ท่านจะให้เฟดตัวไปจากเรา เพราะเพื่อให้เราได้เจอสิ่งที่ดีและใช่สำหรับเรา The Empress คุณใกล้ใคร คุณก็ดูแลคนนั้น ให้ความรักความอบอุ่นดูแลเขาเหมือนลูกเลย คุณจะได้พบคนที่ใช่สำหรับเรา The Emperor นะคะ คนที่คู่ควร คนที่สมน้ำสมเนื้อหมายถึงคู่บุญ คู่กัลยาณมิตรนะคะ ตรงนี้นะ The Sun นะคะ คุณจะได้รับพลังงานตรงนี้ ความสุข ความอบอุ่นใจ ความชัดเจนที่เขาจะมอบให้คุณ ความรักของคุณจะเหมือนการเยียวยาหัวใจกันและกัน เป็นความรักที่เราพร้อมที่จะให้ซึ่งกันและกันนะคะ ตรงนี้นะ โอ้ไพ่ของคุณออกมาดีมากนะ ไม่มองไม่รู้ว่าใครจะมั่นหมายแต่งงานไหม มันปลอดภัยที่จะรักนะคะ แล้วก็นะคะ express นะคะ your love จะมีคนนะคะมาแสดงออกหรือบอกรักเรา มีคนแอบชอบคุณด้วยนะคะ ตรงนี้ที่ผ่านมาเราเจ็บเนาะ เดทคือการจบบางอย่าง move ออกมานะคะ เหนื่อยกับความรักที่เราต้องทุกข์ใจต้องทนมานาน 10 เหรียญบางคนนะคะ อยู่กับใครมานาน คบกับใครมานาน บางคนก็ 10 ปีก็มีหรือเกินนั้นก็มีนะคะ เป็นสภาวะที่คุณมั่นคงกับเขา รักเขาและซื่อสัตย์แต่ได้กลับมาคือ 3 ถ้วย 3 ถ้วยโยกกับไพ่พวกนี้ขึ้นมา มันไม่ใช่ว่าฉลองนะคะ ถ้าฉลองเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยใช่ คือ third party เขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อันนี้หมอมินขอนะคะ ขอ clarify ขยายที่ผ่านมานิดนึง คุณคุยกับใครบ้าง บางคนคุยกับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกร Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ มีคนต่างชาติด้วยนะคะ มีคนเกิดวันศุกร์ มีคนเกิดวันเสาร์นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมตุลกุมเมถุน ตอนนี้เราหมดวิบากแล้วนะคะ ที่ผ่านมาโอ้ดำมืดเลยเห็นไหมคะ6ดาบ นะคะ เราผ่านช่วงเลวร้ายช่วงที่เหนื่อยยากลำบากมานะคะมันเหมือน เราพายเรือให้เขานั่งนะคะใจเขาเหมือน เราเป็นคนจิตใจนะคะที่ดีกับคนรักของเรานะคะแต่เขาช่างดำมืดเหลือเกินเราเหนื่อยกับเขามาเยอะแยะมากมายพอถึงฝั่งเขาก็ไม่เคยใส่ใจเราไม่เคยช่วยเราพายไม่เคยหันมาดูมาสนใจมาแคร์เลยว่าคุณเหนื่อยไหมความรักมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นคนรักเราต้องให้และได้รับเอื้ออาทรเมตตากันพอคุณจะไปเขาก็กักความสัมพันธ์ นะคะคุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมากเลยโดดเดี่ยวมากกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ แปดถ้วยเป็นความรักที่มันไม่ได้ดังใจไม่เติมเต็มบางคนเป็นความรักอยู่ไกลกัน คุยกันไปหายกันไปเพราะว่ามันขาดหรืออยู่ใกล้มันก็ไม่ได้เติมเต็มอะไรเรามากมายนะคะตรงนี้ นะคะ The Emperor เป็นสภาวะอะไร Emperor เนี่ยเป็นคนที่ พูดไม่ถนอมน้ำใจมั่นใจในตัวเอง นะคะไม่ได้คิดถึงเราเวลาพูดก็พูดตรงพูดแรง นะคะ Temperance ธนูลัคนาธนูบางคนอายุต่างกันต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา นะคะหรือเขาเปลี่ยนไป The Fool นะคะเป็นสภาวะที่ friendly ขี้เล่นไม่ได้จริงจังไม่ได้มาใส่ใจเราไม่ได้คิดถึง ทำอะไรอะไม่คิดนะคะ เช่นนะคะ ถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนกันเขาจะทำอะไรตามอำเภอใจตามอำนาจกิเลสนะคะทุกคนมีเนาะแต่ว่ามันก็ต้องคิดบ้างเนี่ยเขาเจ้าชู้เขาทำอะไรลับหลังเราเขาก็อยากทำอะไรไม่ได้แคร์เลยนะคะ Judgment เป็นภาวะของการสิ้นสุดของการตื่นรู้ของเราหมดสถีวิบากกรรมเขาแห้งแล้งกับเราสามดาบเจ็บปวดและเสียใจ แอบทำอะไรลับหลังเราความลับไม่มีในโลกอย่าลืมนะคะ นะ The Death นะคะเป็นการจบ พอละ ก้าวไม้เท้าเราเสียใจมากๆเมื่อก่อนเราเคยรักและยึดมั่นเขารักเขาดูแลเอาใจใส่แต่ที่ได้กลับมาคือความน้อยเนื้อต่ำใจเสียใจมากนะคะ หรือนะคะเนี่ยเราเป็นคนที่ช่วยนะคะ support นะบางคนเหลืองเงินเหลืองทองพอเราเริ่มหมดแล้วเราเริ่มไม่มีเขาก็ตีตัวจากไปเห็นเราเป็นผลประโยชน์นะคะทิ้งหนี้ทิ้งสินให้เราอีก นะคะภาวะตรงนี้คุณจะจบไปคุณจะได้เหมือนแสงสว่างเห็นไหมคะดำมืดคุณจะได้ The Sun เป็นแสงสว่าง เหมือนเราเริ่มต้นใหม่มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมีคนเข้ามาเยียวยาคนคนนี้ นะคะจะเข้ามาเพื่อเยียวยาหัวใจของเราเราหมดละซึ่งวิบากบางอย่างคุณจะได้พบเจอนะคะ มาดูกันบ้างว่าคนที่ คบคนที่มีประเด็นเนี่ยเป็นยังไงและคนที่โสด มีใครเข้ามาลักษณะยังไงบ้างนะคะแต่หมอเห็นแล้วล่ะมีคนเข้ามาในไพ่ของหมอนะ มาดูกันนะคะ มาดูคนที่มีประเด็นนะคะ ห้าไม้เท้า บางคนก็วุ่นวายเรื่องของคนอื่นหรือคนอื่นมาวุ่นวายเรื่องของเรา หรือทัศนคติพูดอะไรเขาก็เอาแต่ใจพูดอะไรก็ชอบง้องแง้งชอบเอาชนะชอบเถียงนะคะต้องการเอาชนะตลอด 1ดาบเขาคิดว่าเขาเด็ดขาดแล้วนะเขาชัดเจนละ10ดาบทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคะ ถ้าเขาไม่สบายก็แปลว่าเขาโดนแทงข้างหลังหรือ The World นะคะตรงนี้บางคนความรักอยู่ไกลบางคนเป็นคนต่างชาติ นะตอนนี้เป็นยังไงบ้างสิ่งที่เขาเลือกเขาคิดว่ามันใช่และมันดี นะคะ แต่ว่า นะคะ2ถ้วย The Devil มังกรลัคนามังกร นะคะThe Devil มังกรนี่เป็นราหูนะมาพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ ถ้าเขาไปดีลกับคนอื่นนะคะ เขาค่อนข้างเจ้าชู้นะแต่เขาไปไม่ค่อยโอเคทำไมไพ่หมอออกมาแบบนี้ นะคะบางคนมาถามว่าคู่แท้คืออะไรนะคะคู่แท้คือคนที่เคียงบ่าเคียงไหล่คุณคนที่ร่วมทั้งทุกข์และสุขกับคุณเวลาคุณตกงานคุณไม่มีอะไรเขาอยู่เพื่อคุณนั่นแหละค่ะคู่แท้ แต่ถ้าคุณหาคู่แท้ตาม ความคิดของคุณคุณก็จะไปเรื่อยๆ คุณจะทิ้งสิ่งที่ดีงามไปวันหนึ่งคุณหันกลับมา บ้านตรงนี้จะไม่มีพอทุกคนเจ็บและเสียใจนะคะตรงนี้ หมอมินว่าเขาไปเจอคนที่ศีลบกพร่องเหมือนเขานั่นแหละค่ะถ้าศีลข้อ3เขาบกพร่องก็ศีลเสมอกัน นะคะตรงนี้นะไปเจอคนเจ้าชู้ นะคะเสียใจเสียเงินรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงาแหละ10ดาบในสิ่งที่เขาเลือกแรกๆมันจะดี ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิเลสตัณหา The Devil ส่วนใหญ่แรกๆมันจะลงแล้วมันจะเดือดเหมือนดีนะคะ แรกๆนะมันเหมือนว่าไอเราลดน้ำนะคะพรวนดินหรือไฟอ่อนๆแต่พอนานๆไฟตรงนี้มันไม่อ่อนแล้วนะคะ เราเล่นกับไฟนะคะมองว่าเข้าไปแล้วไม่โอเค นะคะตรงนี้10ไม้เท้านะคะมาดูต่อนะคะ7ดาบไพ่ไม่ค่อยดีนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ2ดาบ1นะคะ บางคนเนี่ยถ้าคุณคุยกับใครอยู่นะคะช่วงนี้เขาอาจจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงทำงานนะคะหาเงินเหมือนตัวเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเกี่ยวกับการเกี่ยวกับเงินนะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณแต่ถ้าคุณไปเจอคนที่มีครอบครัวแล้วอันนี้ก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะคนที่ใช่ ต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วยบางคนก็สถานะอยู่ไกลเดินทางบ่อยไม่ค่อยมีเวลา มันเหมือนห่างกันไปเฉยเลย นะคะตรงนี้นะแต่บางคนหมอว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่หนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ก็อย่างที่หมอพูดนะคะลุ่มหลงไม่ว่าจะร่างกายหรือทรัพย์สินเงินทอง อย่าลืมนะคะลุ่มหลงเพราะเงินทองมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มั่นคง นะคะตรงนี้ นะแล้วหมอว่านะคะไพ่ตรงนี้เขาจะเสียใจและเจ็บปวด ถ้าเขาไปดีลไปคุยกับใครหมอว่าน่าจะไม่ดีนะสำหรับไพ่หมอนะแต่บางกรณีเขาไม่ได้ไปมีใครนะคะเพราะความห่างไกลหรือเปล่าคุยกันน้อยลงงานเขาก็เยอะ แล้วพอคุยเรื่องอันนี้มีนะคะเรื่องที่ไม่มีเวลาให้ไม่ได้ใส่ใจก็เป็นปัญหาขัดแย้งอีกตรงนี้นะคะ แต่บางคนเนี่ยเป็นเรื่องขัดแย้งล้วนๆเลยค่ะพูดตรงใส่เราพูดแรงใส่เรา นะคะอารมณ์เหวี่ยงวินนะคะ ฉันชอบเอาชนะน่ะ ปล่อยเขาไว้ค่ะเขาจะเหงาและโดดเดี่ยวเขาคิดว่าเขาโอเคเขาคิดว่าเขาอยู่ได้แล้วเขาจะเหงาแล้วเขาจะโหยหาและคิดถึงคุณอันนี้นะคะ ทีนี้หมอขอสับไพ่ให้คนโสดบ้างนะคะเพิ่มเติม นะคนโสดจะเด่นหน่อยนะคะ มาดูคนโสดกันบ้างคนจะเจอ The Star The Star กุมลัคนากุมคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่ ไปที่ไหนเขาก็โดดเด่นนะ star คือความเป็น star ของเขานะคะแต่เขาจะค่อนข้างเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเป็นคนที่ นะคะ เย็นใจนะคะเวลาคุยแล้ว The Judgment นะคะตรงนี้นะ The World อาจจะเป็นคนไกลคนต่างชาติหรือคนทำงานในองค์กรต่างประเทศหรือคนที่จิตผูกพันกับคุณมาแต่อดีตภพชาติค่อนข้างจริงจังนะคะคนนี้ค่อนข้าง แตกต่างกับคุณบางคนก็ศาสนาที่แตก อายุต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาได้ด้วยนะคะไพ่ตัวนี้นะ The Death นะคะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือทำงานเกี่ยวกับแพทย์หมอพยาบาลเภสัชความเป็นความตายมูลนิธิได้ Chariot กรกฎลัคนากรกฎทำงานเกี่ยวกับรถบริษัทรถ นะเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางได้หมดนะคะตรงนี้นะสถาปนิกนักออกแบบเป็นคนที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่ของคุณ และอันนี้นะคะเมียงมองไว้เป็นคนใกล้ตัวคุณเลย เพื่อนในสายงาน นะคะตรงนี้ได้ด้วยนะหรือที่ทำงานเขาก็อาจจะมีหน้าที่โตกว่าคุณถ้าเขาอายุน้อยไม่ได้เกี่ยวกับความคิดนะคะความคิดเขาจะโตหน้าที่การงานก็อาจจะโต เท่าเราหรือมากกว่าเราก็ได้ Emperor เป็นคนต่างชาติ The Sun นะคะเขาจะทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณยิ้มได้ นะคะตรงนี้หมดวิบากกรรมจบเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีสำหรับเรา นะคะมันปลอดภัยที่จะรักอะเนาะนะคะมีคนแอบชอบคุณด้วยนะ นะคะมีคนที่หวังที่จะแต่งงานผูกมัดคุณด้วย มาดูความคิดความอ่านที่เขามีต่อชาวราศีมีนบ้างเอาคนที่มีประเด็นก่อนนะคะคนที่มีปัญหา <laughs> เขารู้ตัวนะถ้าเขาพูดแรงใส่เราหรือถ้าคุณพูดอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนไม่อยู่กับร่องกับรอยนะอารมณ์ช่วงนี้นะคะ หกถ้วยเขาก็คิดถึงเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆนะคะเขารู้ว่าคุณเบื่อเขานะ <laughs> รู้ด้วยนะ เขารู้ว่าคุณเบื่ออารมณ์เบื่อความรุนแรงเบื่ออะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง นะคะ เนี่ยเขาบอกเขาพูดตรงจริงด้วยค่ะอันนี้หมอแคลิฟายนะพูดตรงพูดแรงชอบเอาชนะแต่เขาก็รักคุณ เขาอยากเปลี่ยนเพื่อคุณไหมนะคะเนี่ยสี่เหรียญเขายัง อยากมีคุณอยู่นะคะจัติกนะคะเขาก็คิดแล้วจัติกนี่ชาวตุลลัคนาตุลเขาคิดด้วยเหตุด้วยผลแล้วว่ามันจริงแหละนะคะ เขาอาจจะพูดไม่ดีกับคุณนะคะ อยากมาง้อแล้วนะอยากคืนดีอยากขอโอกาสเพราะคุณเป็น Empress ของเขา นะคะ บางคนก็ถูกปิดกั้นมีกำแพงหรือโดนบล็อกไหมนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะเขาอยากร่วมทางไปกับคุณนะคะหมายถึง นะคะ อยากกลับเข้ามา แล้วเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นอะไรใหม่ อันนี้ไพ่ของหมอเป็นไพ่รวมนะคะหมอแค่อยากจะบอกชาวราศีมีนว่า คุณย่อมรู้ดีกว่าครูบาอาจารย์คือไหมถึงแม่หมออีก คุณใช้ชีวิตร่วมกับเขามาคบกับเขามา คุณรู้ว่าเขาเปลี่ยนได้ไม่เปลี่ยนได้บางคนวนกลับมาไม่รู้กี่รอบแล้วไพ่มันมีนะคะวนนะคะเขาเปลี่ยนไหมล่ะ นะคะ เนี่ยเขาคิดว่าคุณเป็นพ่อพระแม่พระเครียดมากเลยกลัวเสียคุณไปคิดเยอะคิดมาก นะคะ ตรงนี้นะถ้าใครทำ พูดตรงพูดแรงเนี่ยมีคนเครียดอยู่ในนี้นะอยากได้คิดละชอบยังคิดถึงนะแต่ด้วยคำพูดด้วยอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ไม่ได้ถนอมน้ำใจ ไม่ได้คิดถึงเราไม่ได้คิดถึงหัวอกเราไม่ได้ใส่ใจหรือทำให้คุณเจ็บและเสียใจที่ผ่านมาตอนนี้อยากได้คุณคืนละ ตัดสินใจผิดพลาดก็มี นะคะ ทีนี้หมอมินขอพูดคนโสดบ้างหรือคนกำลังคุยกับใครมีโอกาสพัฒนาไหมเขาคิดยังไงกับเรานะคะ สองไม้เท้าบางคนเจอทางออนไลน์หรือคุยเรื่องงานเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณติดต่อนะมีเกณฑ์ได้พบได้คุยนะคะบางคนอายุที่แตกต่างนะคะอายุน้อย The Emperor Empress ตรงตำแหน่งความคิดของเขานะคะเขาคิดว่าคุณ นะคะ เนี่ยคุณคือใช่ที่สุดแล้วการเจอคุณมันเหมือนเจอคู่อะค่ะ นะคะเขาโอ้รักจนล้นใจออกมา แต่คนนี้ค่อนข้างระแวงขี้กลัวนิดนึงเพราะอาจจะเคยเจ็บและเสียใจมาคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยแอบส่องคุณทางโซเชียล นะคะ เคยเห็นคุณแต่ตอนนั้นคุณอาจจะมีใครอยู่ก็ได้แอบชอบคุณอยู่นะคะตรงนั้นแต่ตอนนี้รู้สึกว่าอ๋อคุณจบแล้วคุณ มันถึงเวลาแล้วก็ได้นะที่โอ้นะฉันอยากพูดอยากคุย ถ้าเป็นคนที่แตกต่างเขาจะคิดเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าบางคนต่างกันทางด้านอายุบางคนความห่างไกลต่างชาติต่างภาษา แต่แม่หมอไม่ได้บอกว่าจะต้องแตก จะคบกันไม่ได้ไม่ใช่นะคะแต่เขาอาจจะคิดว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างเขาก็คงจะ น่าคิดและทบทวนอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะถ้าคุณรักกันไม่มีอุปสรรคปัญหาหรอกค่ะจับมือกันให้แน่นนะคะ มาดูกัน นะคะเขามีความรักที่มั่นคงและเข้มแข็งกับคุณนะคะ เขาเห็นคุณเป็นคนที่ใช่ที่สวยสดงดงามทำให้เขายิ้มได้ทำให้มีความสุขแต่ถ้ามีคนอายุน้อยเขาจะอาจจะคิดแตกต่างว่าคุณอาจจะมั่นคงกว่ามีแสงมากกว่าแสงหมายถึงความสำเร็จความก้าวหน้าหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะได้ด้วยนะ คะเนี่ยเขาอยากคบคุณพัฒนาความสัมพันธ์ให้เกียรติและรู้จักถ้าคุณความรักอยู่ไกลมีคนอยากเดินทางมาเจอด้วยนะคะพร้อมอยากจะไปคู่กับคุณเนี่ย นะคะร่วมต่อสู้ร่วมฟันฝ่าไปถึงจุดมุ่งหมาย นะคะ นะคะคนโสด ทีนี้มาดู action กันบ้างความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรไม่ว่าจะคนคบคนคุยหรือคนมีประเด็นได้ด้วยนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ตรงนี้The Hermit ขึ้นมาพร้อมกัน Hermit ชอบกันลัคนากัน นะคะ คุณมีแสงสว่าง คุณมีสติ คุณมีปัญญา การที่เราเจออะไรมาก เราที่จริงราศีมีนเป็นคนรู้อะไรลึกซึ้งด้วยนะ เป็นคนมีเซนส์ การปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะ หมายถึงว่า นะคะ การตั้งแต่ไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะนิ่งไม่นิ่งก็ตามนะคะ ให้ทำไป แล้วนานๆไป มันก็จะเริ่ม ดีขึ้นทีละนิดละหน่อย นะคะ ตรงนี้นะ บางคนบอกว่านั่งสมาธิไม่นิ่ง คือเรานั่งให้นิ่งเหรอคะ พระพุทธเจ้าท่านนะคะ เหมือน การปฏิบัติเพื่อให้รู้นะคะ รู้ความไม่นิ่งนี่แหละ เพราะความไม่แน่นอน ความแปรปรวน ถูกไหมคะ ของสัจธรรม อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงแท้นั่นแหละค่ะ นั่นแหละนะ รู้การเกิดดับนะคะ ตรงนี้ นะ คุณเป็นคนเก่งละ มีความสามารถ คุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ความรักก็เหมือนกัน คุณ complete แล้วว่าจะเจอใคร คบกับใครยังไง และคนเก่ากลับมา คุณคบกับเขาตั้งนาน เป็นไพ่ The World สุดท้ายด้วยนะคะ หมอว่าคุณรู้ คุณ move ไปข้างหน้านะ ให้เกียรติตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น นะคะ เนี่ยเอาไพ่2ใบเนี่ยขึ้นมาเลย ช่วงนี้อยากไปไหว้พระปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัตินะคะ แต่บางคนทำอยู่แล้ว 2ถ้วย หมอว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่ ชอบอะไรคล้ายคุณ ชอบไหว้พระสวดมนต์รักสัตว์ หรือเข้าใจโลก นะคะ การรู้ธรรมะนี่ไม่ได้แปลว่า เราไม่รู้อะไรนะคะ ดาวพฤหัสนี่เป็นดาวแห่งสติปัญญา ดาวแห่งความฉลาด นะคะ ดาวแห่งความรอบรู้ ที่จริงมันมีความหมายเยอะนะ หนึ่งดาบ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครกลับมาช่วงนี้เหมือนคุณรักตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเองได้แล้ว คุณชัดเจนกับตัวเองแล้วจะมีคนมาง้อคุณนะคะ มีคนมาขอโอกาส นะคะ ถ้าโสดก็มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ แต่เราจะไม่รีบร้อนกับความสัมพันธ์นะคะ คุณจะรู้สึกว่าโอ้นะคะ ค่อยเป็นไปดีกว่า ศึกษากันไป นะ มีคนเก่ากลับมาจริงด้วยนะคะ หรือบางคนวนเวียนกับสิ่งเดิมๆ ที่ คุณหนักมาพอแล้ว บางท่าน รู้แล้วนะคะว่าคุณต้องการอะไร นะคะ มันอยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าคุณจะเลือกอะไร เลือกความสุข นะคะ ตรงนี้ถ้ากลับเข้ามาคุณอยากได้อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ถ้าไม่ใช่คุณอยู่กับตัวเองได้ สบายใจ มีความสุข ที่จริงดวงคุณมีเสน่ห์มาก มีคนใหม่เข้ามาพร้อมที่อยากจะพัฒนากับคุณ ส่วนคนเดิมก็อยากวนกลับมา อันนี้สำหรับบางท่านนะคะ แต่คุณเลือกตัวเอง เลือกความสุขของตัวเอง เลือกที่จะดูแล เลือกพัฒนาตัวเอง บางท่านอาจจะไปทำบางอย่างให้ตัวเองสวยขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ ศัลยกรรมเล็กๆน้อยๆมันขึ้นมาตีคู่ มีเงินก้อนเข้ามา มีความสุขกับตัวเองมากขึ้น มีเสน่ห์มากๆ โอ้ แปลกเนาะ วันเวลาที่เราอยู่กับเขาโหยหาเขาดูแลเขาด้วยอย่างเขา โอ้นะคะ เขาไม่ได้ใส่ใจ แต่พอเราอยู่ได้ อยู่ดีด้วย มีเสน่ห์อีก อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่คุณมูฟแล้วนะคะ ใจคุณมูฟแล้วอ่ะ อยากได้ความรักที่ซื่อสัตย์ศีลเสมอเราอ่ะ เอามาให้ สรุป ดูเลขมงคลสุดท้ายนะคะ เลขมงคล อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเหมือนกันนะ เลขมงคลของชาวราศีมีนและลัคนามีน ตัวเลขเก่าๆ ที่คุณเคยตามนะคะ เลข9นะคะ มีหมอเห็นมี7กับ6หรือมี7กับ9นะคะ ตรงนี้ หรือเลขเก่าๆที่คุณเคยตาม ขอไพ่แนะนำสุดท้ายนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ9เหรียญ คิงเหรียญ1ถ้วยนะคะ จัติก <laughs> โอ้ไพ่ใต้สำรับ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคัดกรองคนที่ใช่ให้เรา นะคะ คุณอยากได้ความรักที่แฟร์ให้กับตัวเองรักให้และได้รับพอๆกัน เขาต้องทำเพื่อเราอย่างยิ่งยวด เพราะเราเคยทำให้แล้ว ความรักที่ดีงาม ความรักที่ซื่อสัตย์ เราเป็นทุกอย่างให้แล้ว เขาเข้ามาเขาต้อง balance กับเรา ตอนนี้คุณรักตัวเองมากขึ้น หมอพูดเลยว่ามีใครเข้ามาให้คุณเลือกนะตรงนี้ เข้ามาเขาจะทำเพื่อคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคัดกรองว่าคนไหนคือคนที่ใช่ แล้วคุณจะเลือกความสุขให้กับตัวเอง คนเก่าเพิ่งรู้ค่าของคุณ อยากกลับมา แต่หมอว่าคุณเลือก ตัวเอง นะคะ คุณเลือกได้ เลือกที่จะรักตัวเอง แล้วมองว่าใครคู่ควรกับเรานะคะ ตรงนี้ นะ จะมีคนเข้ามามันปลอดภัยที่จะรัก นะคะ มีคนที่ <laughs> อยากจะพัฒนาคุณนะ ภายตรงนี้นะคะ คบเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์มันปลอดภัยที่จะรักด้วย ขอบคุณมากมายค่ะชาวราศีมีน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมีนทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ